ชมทิวทัศน์1 กิโลครับเดี๋ยวเราไปชมทิวทัศน์มันยอดเขา1 กิโล <laughs> คลิปสั้นๆครับเส้นสั้นสตรอเบอรี่นี่เยอะเลยครับ โอ้โหครับท่านผู้ชม ไหนตรงไหนจุดต้องมีจุดไม่ใช่จุดจอดนะครับตรงนี้ไม่ใช่ฮะอันตรายครับตรงนี้บ้านห้วยทรายนะครับอำเภอนครไทยนะฮะพิษณุโลกนะมีความจับความเร็วด้วย จับความเร็วฮะเราก็ไม่ขี่เร็วแล้วดูเพื่อนแซงครับ เราไม่เคยไปเร็วครับบ้านห้วยทรายครับ <laughs> อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกครับซ้ายมือ เดี๋ยวเราหาจุดชมวิวครับนี่จุดชมวิวนี่ฮะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ นะครับ ถนน12นะครับจุดชมวิวไปทางไหนครับ โอ้โหนี่แล้วมันวิวตรงไหนฮะเดี๋ยวเราต้องหาวิว หาที่จอดก่อน ครับผมอ๋อมีที่จอดรถเยอะครับจุดชมวิวครับนี่เราจอดตรงนี้ครับ เชียวิวตรงไหนวะเนี่ย เอ้ยทำไมตรงนี้มันวิวไม่เต็มครับเนี่ย เดี๋ยวนะฮะใจเย็นครับใจเย็นอย่าเพิ่งตัดคลิปว่าเพิ่ง1-2 นาทีผมอยากให้ดูวิวที่ จุดชมวิวอะนครไทยอะตรงเนี้ย ใส่แมสนิดนึงครับใส่แมสนิดนึง อ๋อพี่บิ๊กไบค์ก็ไปแล้วครับ ไปดูครับไปดูวิวครับ อย่า ชนครับชนเลยเจ็บ จุดชมวิวครับจุดชมวิว โอ้สวยสวยสวย สวยอย่างแรงครับสวยอย่างแรง คนตายว่ะสวยอย่างแรง คนตายดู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  โอ้โหนุ่มเป็นหมู่บ้านหรืออะไรไม่รู้ครับผมน่าจะเป็นนครไทยเปล่า เนี่ยถนนที่เราจะไปเนี่ยเราลงไปทางนั้น ไปทางนั้นนั่นนั่นนั่นเห็นไหมถนนลาดยางอ่ะเดี๋ยวลงโค้งตรงนี้ไปนั่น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  ไปผ่านตรงนั้นเดี๋ยวเราไปแวะแถวนั้นเดี๋ยว โอ้สวยงามสวยงาม อยู่ในอำเภอนครไทย ไฟฟ้านะเสาไฟฟ้าพาดไปทางโน้นนะ ก็สงสัยว่าไอ้ที่เห็นว่าภูเขาโล้นๆนะเขาทำอะไรกันทำไมถึงได้ทำลายป่าได้ขนาดนั้นนะครับดู นี่ถ้าปลูกทุเรียนบ้านเราคนตายปลูกเรียนปลูกยางนู่นเขียวจะอุ่มเลย ถามพี่ก็ดีกว่าน้องบ้าวว้าว อันนี้คืออะไรในบ้านมุ่งบ้านเลย
เป็นเข็กน้อยครับเขาเรียกว่าเข็กน้อย
เข็กน้อย ขอไข่
ครับผม
เอาปะท่าตายกับเค้กน้อยเมื่อกี้เราผ่านเค้กใหญ่เค้กกลางนี่เค้กน้อย ต่างเอาเลยเหรอ อำเภอนครไทย
เขาค้อครับผม
เขาค้อตรงนี้เขาค้อแล้วใช่ไหม อำเภอเขาค้อเดี๋ยวเราไปนอนที่นั่น บ่าวคนที่นี่บ่าว
คนอีกอำเภอนึงครับอำเภอหล่มสัก
อำเภอหล่มสักตอนจากไปทางนู้นไปไกลอีก
ใช่ครับ
ไปเลยนี่อีก
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวไอ้อาไปนอนตรงไหนอะถึงจะเจ๋งอะ
ที่พักเหรอครับ
เขาค้อเออ
ผมมีหลายที่เลยครับ
ที่เคยพักไหมเคยพักไหม
ไม่เคยเลยครับ
ที่ว่าเจ๋งๆเอาที่เจ๋งๆ
เจ๋งๆก็ใกล้ๆเป็นโพสกายครับ
อะ
โพสกาย
โพสกาย
ครับผม
เป็น รีสอร์ทเหรอ
ใช่ครับเป็นรีสอร์ท
แพงไหม
ก็ใช่เอาเรื่องอยู่ครับ
พันกว่า
2-3 พัน
2-3 พันโพสกายครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปนู่นเลยครับ ผมจบคลิปตรงนี้เดี๋ยวไปต่อเนื่องเลยครับรีวิวถนนต่อ